สวัสดีครับครัวบ้านเราบายเชฟตั้มวันนี้จะนำวิธีเคล็ดลับ ผัดมะเขือยาวให้เขียว สดใสเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนำมะเขือยาวมาล้าง นะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้น นำน้ำละลายกับเกลือสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็นำมะเขือยาวมาหั่นตามชอบนะครับ แล้วก็นำมะเขือยาวที่หั่นลงไปแช่ ในน้ำเกลือนะครับผมประมาณ สิบห้านาทีนะครับ จากนั้นแช่ในน้ำเกลือสิบห้านาทีก็นำมาล้างน้ำเปล่านะครับเอายางของมะเขือออกนะครับผม นะฮะ จากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำมันนะครับ ล้างล้างแล้วก็พักไว้ประมาณให้สะเด็ดน้ำด้วยนะครับประมาณสักห้านาทีจากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงเตรียมน้ำมัน เคล็ดลับการทำให้มะเขือยาวเขียวสดใสเหมือนเดิมก็คือนำมาทอดในน้ำมันก่อนนะครับผมน้ำมันร้อนๆนะครับ นำมาทอดกับน้ำมันนะครับ นะฮะน้ำมันร้อนๆนะครับแล้วก็ นำขึ้นมา พักไว้นะครับสีก็ยังเขียวสดใสอยู่เหมือนเดิมนะครับเคล็ดลับคือน้ำมันต้องร้อนนะครับ เอามะเขือยาวลงไปทอดก่อนนะครับผม จากนั้นเราก็มาผัดหมูนะครับ ใส่พริกขี้หนูกับกระเทียมลงไปนะครับ แล้วก็นำมะเขือที่ผัดตั้งไว้ มาผัดอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้เราไม่ต้องใช้เวลามากนะครับผัดพอให้เข้ากับเครื่องปรุงนะครับ แล้วก็นำซอสที่เราปรุงไว้นะครับ มาใส่ ปรุงตาม รสชาติที่ชอบนะครับ แล้วก็นำ นำ ผักมาโรยพริก ชี้ฟ้าแดงผักพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับ แล้วก็ใบโหระพา ผัดให้หอมแล้วก็ ปิดไฟนำขึ้นจากเตาได้เลยนะครับ